Earth Sakura Film.
ตอนน้องโตโน่ขี้เกียจขี้งอแงขี้โกหกตอนเดียวจบ ไลค์ subscribe กระดิ่งการแจ้งเตือน ขอบคุณน้องยูมากนะครับ ที่ให้พี่เอิร์ธยืมคลิปในวันนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยน intro ใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน เพราะเสียงข้างมากไปที่ intro ใหม่นะ
โตโน่มันไปไหนกันแล้วเนี่ย ต้องไปปลุกทุกวันเลยปะเนี่ย เฮ้ย ตื่นไม่ยอมตื่น ดูซิวันนี้จะโกหกอะไรอีก รีบเดินไปกว่า เดี๋ยวไม่เสด็จขึ้นมา เฮ้ย ฉันเบื่อกับโลกของฉันจริงๆ อ้าว นี่ เป็นอะไร ตื่นสักที
แม่ครับผมไม่สบาย
ไม่สบายของแก ลุกเข้าไปโรงเรียนเดี๋ยวนี้
ผมไม่สบายครับคุณแม่
ไม่สบายอะไรของแก เอาเฮ้อะไอ้ลูกคนนี้ จะเอาให้ดูเลย เฮ้ย ไปดีกว่า ปลุกไม่ยอมตื่น บอกเป็นไข้ เฮ้ย โกหกกี่วันแล้วเนี่ย
โอ้ยคุณแม่ โอ้ยคุณแม่ทำไมชอบบ่นฉันจังเลยเนี่ยเฮ้ยไปอาบน้ำมันก็ได้ ยังไงวันนี้ต้องได้ไปโรงเรียนให้ได้ เฮ้ย อาบน้ำดีกว่า วันนี้ต้องสบายเลย แม่นั่งตรงนี้นี่หว่า เฮ้ยอาบก็อาบเว้ยน้ำก็หนาว
นี่ ฉันบอกเลยนะ
โอ้คุณแม่ครับผมไม่อยากกินแกงกะหรี่
ก็ฉันเห็นแก search อยู่ใน Google ทุกวัน ตอนฉันจะเปิดโทรศัพท์ทีไรเห็นแก search ตลอดเลย เห็นข้าวผัดผงกะหรี่
โอ้คุณแม่ผมไม่อยากไปโรงเรียนนะคุณแม่ครับ ไปให้ผมไม่ได้ไปโรงเรียนเถอะ
ยังไงแกก็ต้องไป ไอ้ลูกจอมขี้เกียจ เฮ้ย ถึงสักที วันนี้อย่าบ่นละชินจัง
นี่มันบวชเขาต้องทำท่านี้กันนะฮุเล่ฮุเล่ฮุเล่
เฮ้ย วันนี้แม่มารับเร็วหน่อยละกันนะ
เอาคุณแม่ครับแม่มารับก่อนไวไหมครับ
ไม่หรอก ไม่ก่อน หงุดหงิดกับไอ้ลูกคนนี้ว่ะ มันเป็นอะไรของมัน ถึงบ้านแล้ว อย่างงอแงล่ะ
คุณแม่ครับผมอยากกินแฮมเบอร์เกอร์อยากกินแฮมเบอร์เกอร์
เน่
อยากกินแฮมเบอร์เกอร์ครับ
ฉันเห็นแต่แก search หาข้าวผัดผงกะหรี่ ฉันจะ search หางานทีใด เห็นแต่ข้าวผัดผงกะหรี่ทุกวันเลย
โอ้คุณแม่คุณแม่ขี้งกจริงๆอ่ะ ไปนอนนะ
เฮ้ยไอ้ลูกชายของฉัน ฉันลงไปแป๊บเดียวนอนแล้วเหรอ ไม่อาบน้ำอาบช่องกับเขา นี่ไอ้ลูกชายตัวดี ไม่ยอมอาบน้ำ ฉันจะปล่อยไม่ให้กินกินข้าว
คุณแม่คะผมปวดท้อง
เฮ้ย แกล้งอีกละ เออเออเออเฮ้ย โอเค รอแป๊บนึง เดี๋ยวหมอเขาก็เรียกนะหมอเขาเรียกแล้ว เออเออไปไปไป โอ้ยลูกชายคนนี้ มันยังไงมันจริง ๆ เนี่ย
คุณคนไข้คะ คุณลูกเออคุณลูกของคุณกินข้าวไม่ตรงเวลาใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ไม่ตรงค่ะ ไม่กินเลยค่ะ ให้ไปกินข้าวผัดผงกะหรี่ไม่กินเฮ้ย ไม่กินทั้งวัน
อ๋อ เรื่องราวมันเป็นอย่างนี้เองเหรอคะเนี่ย
ขอขอบคุณคลิปวิดีโอจากน้องยู Lovely Film นะครับ ซึ่งเสียงประกอบฉากและเอฟเฟกต์เสียงที่พี่เอิร์ธใส่นะครับ อันนั้นคือพี่เอิร์ธแต่งเติมจากน้องยูทั้งหมดเลยนะครับ ขอบคุณน้องยูครับ สวัสดีครับ